เกิดเหตุการณ์ที่แฟนๆตกใจเลยนะครับสำหรับคุณแอน ทองประสมที่มีเพื่อนคนสนิทเนี่ยออกมาโพสต์ผ่าน อินสตาแกรม ส่วนตัวของเขาคนนั้นนะฮะบอกว่า ตอนนี้คุณแอนเนี่ยก็อยู่ที่สถานีโรงพักสถานีตำรวจเนี่ยนะฮะก็เป็นภาพนี้ก็มีการโพสต์ภาพนี้แล้วเขียนว่าคือเธอคือเธอนี่คือชื่อละครเธอกำกับไปนะครับที่มายืนงงในโรงพักชีวิตจริงยิ่งกว่าละครหายหมดไม่เหลือแฮชแท็กส่งกำลังใจกันไปสู้ๆนะหลังจากที่เพื่อนๆในวงการนะครับรู้เรื่องเนี่ยก็รีบส่งกำลังใจให้กับคุณแอนเป็นการใหญ่เลยรวมถึงบิ๊กบอสของต้นสังกัดด้วยก็ได้โพสต์ภาพวิดีโอคอลคุยกับสาวแอนด้วยผ่าน อินสตาแกรม และเขียนว่าโถโถ ส่งใจไปรัวๆโดนขโมยขึ้นบ้านเสียทรัพย์เป็นสิบล้านหน้าเหลือสองนิ้วแล้วตอนนี้สู้นะครับพี่แอนเป็นกำลังใจให้ค่ะ อ่ะล่าสุดนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วมีอัปเดตเพิ่มเติมตอนหกโมงที่ผ่านมานะครับพลตำรวจเอกดวงโชติสุวรรณจรัสก็ได้บอกว่ากรณีคนร้ายก่อเหตุเนี่ยนะฮะลักทรัพย์บนคอนโดหรูย่านทองหล่อเกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อเนี่ยก็ใช้เวลา สอง วันสามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้แล้วนะครับซึ่งทราบว่าเป็นคนใกล้ชิดแล้วก็สนิทกับดาราสาวเนื่องจากคอนโดนี้เนี่ยนะฮะ เป็นคอนโดหรูระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยแน่นหนามากการเข้าการออก ต้องบอกว่ามีบัตรถึงจะสามารถเข้าได้เท่านั้นนะโดยรายละเอียดของผู้ก่อเหตุนะครับทางนักแสดงสาวจะขอแถลงด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งสำหรับของกลางที่สูญหายไปนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ติดตามกลับมาได้อย่างครบถ้วน และอีกส่วนอยู่ระหว่างอายัดจากโรงรับจำนำที่คนร้ายนำไปจำนำไว้อย่างไรก็ตามทางดาราสาวได้กำชับนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ว่าไม่อยากให้เปิดเผยต่อสื่อมวลชนโดยพี่แอนครับก็อยู่ระหว่างการปรึกษากับผู้จัดการส่วนตัวและคนใกล้ชิดเพื่อทำการตั้งโต๊ะแถลงข่าวด้วยตัวเองครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ